อาหารของเรามื้อนี้มีเมนูหนึ่งนะคะที่ทำจากหน่อไม้ดอง นั่นคือแกงปลาช่อนใส่หน่อไม้ดอง ซึ่งพอเรากินเข้าไปนะคะ เวลาเคี้ยวหน่อไม้จะนุ่มไม่แข็ง รสชาติกำลังพอดี ไม่เปรี้ยวหรือเค็มเกินไป อร่อยมาก ติดใจเลยค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่าหน่อไม้ดอง หรือทางภาคเหนือเรียกว่าหน่อไม้ส้ม มีวิธีการทำอย่างไร มีเคล็ดลับอะไรจึงทำให้หน่อไม้ดองอร่อยอย่างนี้ ก่อนอื่นเรามารู้จักหน่อไม้กันก่อนนะคะ หน่อไม้เป็นหน่ออ่อนของไผ่ที่แตกจากเหง้าใต้ดิน มีลักษณะสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน รสสัมผัสหวานกรอบ สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลาย ทั้งต้มผัดแกงทอด เช่น ยำหน่อไม้ดอง ผัดหน่อไม้ดองใส่หมูสับ แกงโฮะ แกงเหลือง ปลาทับทิมใส่หน่อไม้ดอง เป็นต้น โดยหน่อไม้สดๆที่นิยมนำมาทำนั้น ได้แก่ ไผ่จีนปักกิ่ง ไผ่กิมซุง หรือไผ่ตงลืมแล้ง และไผ่เลี้ยงค่ะ ในภาคเหนือและภาคอีสาน นิยมนำมาทำอาหารทานกัน เพราะในแถบภูมิภาคเหล่านั้นจะมีไผ่อยู่เยอะกว่าที่อื่นๆ ทั้งขึ้นเองตามธรรมชาติและปลูกไว้เอง โดยเฉพาะในฤดูฝน ซึ่งจะเป็นฤดูที่มีผักและผลไม้ตามฤดูกาล ในท้องตลาดจะมีขายเป็นจำนวนมาก เวลาเราไปเดินตลาด เราจะเจอหน่อไม้วางจำหน่ายเป็นจำนวนมาก ทำให้หน่อไม้มีมากเกินความต้องการของผู้บริโภค ดังนั้นชาวบ้านจึงนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาแปรรูปหน่อไม้ให้เป็นหน่อไม้ดอง เพื่อเป็นการถนอมอาหาร เก็บหน่อไม้ไว้รับประทานให้นานขึ้น ถ้ามีมากก็สามารถนำออกไปจำหน่ายได้ค่ะ การดองหน่อไม้มีลักษณะคล้ายกับการหมักดองผักและผลไม้ต่างๆ คือจะใช้การหมักด้วยเกลือ หลังจากผ่านกระบวนการหมัก จะทำให้น้ำหมักดองเกิดรสเปรี้ยว หน่อไม้ที่นิยมนำมาทำหน่อไม้ดอง คือ หน่อไม้ไผ่สีสุก หน่อไม้ไผ่เปาะ หน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้งค่ะ คลิปนี้จะพาไปดูกระบวนการทำหน่อไม้ดองค่ะ เรามาพบกับคุณแม่คำเปิงดวงตาดำ ซึ่งแม่มีอาชีพทำนา และก็มีอาชีพเสริมคือการทำหน่อไม้ดองขาย คุณแม่ได้รับองค์ความรู้การทำหน่อไม้ดองมาจากคุณยายอีกทีค่ะ และคุณแม่ก็ยังทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหน่อไม้ดองที่ทำไว้จะมีคนมาซื้อถึงที่บ้าน ส่วนใหญ่จะเป็นคนในชุมชน โอ้โห ขายดีขนาดนี้ ต้องมีเคล็ดลับในการทำแน่ๆเลยค่ะ งั้นเราไปดูวิธีการทำกันเลย วิธีทำหน่อไม้ดอง ขั้นตอนแรก แกะเปลือกหน่อไม้ออกให้หมด ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด จากนั้นนำกะละมัง ถัง หรือชามขนาดใหญ่ใส่น้ำสะอาด ใช้มีดฝานหรือสับหน่อไม้ออกเป็นแผ่นหรือเป็นเส้นบางๆ แล้วแช่ในน้ำให้พอท่วม เพื่อลดความเฝื่อนและความขม ทำให้เวลานำมาดองหน่อไม้จะมีสีขาวสวยไม่ดำ ทิ้งไว้ประมาณ 2 คืน หลังจากนั้นให้บีบน้ำออกจากหน่อไม้ให้แห้ง พักให้สะเด็ดน้ำ นำหน่อไม้มาล้างกับน้ำเปล่าอีก1ครั้ง เสร็จแล้วใส่กะละมังเตรียมไว้ นำเกลือประมาณ 2 ช้อนชา ละลายกับน้ำเปล่า จากนั้นนำหน่อไม้มาใส่ในขวดโหลหรือขวดพลาสติก เติมน้ำเกลือเล็กน้อย ทิ้งไว้ประมาณ 2 คืน ก็สามารถนำมาทำอาหารได้แล้วค่ะ การบรรจุภัณฑ์หน่อไม้ดอง สามารถนำไปบรรจุในโหลแก้วที่มีฝาปิดสนิท หรือในขวดพลาสติกที่มีฝาปิด เพื่อป้องกันอากาศเข้าไปในขวด จะทำให้หน่อไม้มีสีดำคล้ำ การบรรจุในขวดพลาสติกทำให้ขายได้ง่าย ไม่เลอะเทอะมือ หรือส่งกลิ่นเหม็น สีหน่อไม้น่ารับประทาน ถ้าบรรจุในขวดพลาสติกขนาด 600-800 กรัม จะขายในราคาขวดละ 10 บาท สามารถนำไปประกอบอาหารรับประทานได้ประมาณ 3-4 คน